อุ้ย อุ้ยเลย ยิงชุบ
อุ้ยเริ่มก่อนอีกแล้ว พิวมูลจึงเชียวทำไงมันใส่ตัวเริ่มไงครับ
ไม่ไทยครับ
ไม่ไทยครับ
จัว เสียดพี่
เข้าเลย
เช็คโนครับผ่านเลย
ไงนี่
ตัวหาของดี
ของดีกัน
แต่ยืน8,000ไงพี่
ยืมไม่เถอะไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
นี่ไม่เถอะเทคมันดี
แมว อุ้ย sorry ครับ
เป็นไรครับ
วันเลย
เข้า เช็ค จั่ว จั่วเลย ไลท์14ครับ
เข้าเลย
เช็คคีย์ออแวน
อุ้ย
คนคีโมแล้วจบ
เจ็บไง วันไง
มีกักใส่ด้วยสักครู่ เข้าเลยเป็นหนึ่งได้เนาะ
ได้อุ้ยออกแวนไง ดีไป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 ดี
โอ้โห ไม่มาแล้วเดินจัว
นี่มันศึกได้โมได้กลับนี่นะ
อะไรวันนี้ ไลฟ์ก่อน
เกมเร็วขนาดนั้นเลยอะ
ยังหรอ16ครับ
เข้าเลย
เช็คเคียวแบบไง
อีคิก็ตายนะอีคิก็ตายนะ
เพย์แบ็ก
นี่มันศึกการได้โมขี้หรือไงนี่
ต้องไลฟ์แล้วพี่
พี่อยากไรนะ
เออเบรอ
ยีทิกเกอร์ทั้งมือเลยไง
ขออนุญาตดูหน่อย
No
ยีทิกเกอร์ทั้งมือไง
ว้าว
ทิกเกอร์ทั้งมือเลยไง
พร้อมการ์ดนะพี่พร้อมการ์ดขึ้นไม่ขึ้นด้วย
3 นี่ 8,000 ได้เข้า
ไม่ให้ละมิด ผมไม่ให้ละ
<laughs> ไม่การก็เข้านะ13ไง
จัว 16ครับ
คิดตาย
ขี้ตาย
โอ้ย
ดวงแข็งไง
ผ่านเลยเกียร์ซิดรอบสอง
ไม่ ต้องมีมั้ย
ต้องมาแล้วพี่ นี่ที่ไป สอบหน่อย
โอ้ยเชี่ยแม่งมือเมทิกเกอร์ อะไรวะเนี่ย
ปกติมันคนอยู่ในเด็กนี่พี่
ตัดแล้วใช่ไหม
ตัดแล้วครับ
ไม่เอาลาก ฐานก็ไม่ได้ ปาดสเด็ก อุ้ย นั่นแหละ อุ้ยเสิร์ชผิดด้วยแม่งเอ้ย ลืมไปเลย เด็กเว้น พี่เสิร์ชผิดใบ เฮ้ยตะกี้พี่เสิร์ชอะไรเข้านะ พี่เสิร์ชม้านี่หว่าม้าขึ้นมือมันเชี่ยอะไรวะ
มากับมือ
เข้าไปด้วย ไม่เป็นไรได้เหมือนกัน ยังไงมันก็ตายอ่ะพี่ทำอะไรไม่ได้ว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 ะ14เวน ไงจีด้วย
ขนาด นั้นเลยพี่
เออขนาดนั้นเลย
คันนี้9,000
9,000
9,000 นิ่งๆ จีการ์ด
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ล็อกหลังอ่ะล็อกหลัง
ใช่พี่ของดี
พอให้ล็อกเลย
นี่อ่ะ คนนี้ก็ PG
โอ้ยแม่งเอ้ยจบเทิร์น
ครับผม
กดล็อก เชื่อไหม
เชื่อนพี่เชื่อน จั่ว
เชื่อไปเลย
เทิร์นจั่วเมื่อกี้ใบครับ
11ขนาดเทียซิดแม่ง
มือ11 งั้นเหรอ
กับมัน
สักครู่ครับมีเล่นได้บ้าง ไม่ฟ้ามือแข่งหรอกนะ สไตล์
โอเคโอเค
เปิดกาชาหน่อยไหมเอ้ยถึงไหม
เดี๋ยวโซไหมไม่ถึง
2 แค่นี้พอแค่นี้พอเดี๋ยวมันจะนิ่ง
โอเคโอเค โอเคได้เลย
สไตล์เป็นเชียร์นิ่ง
รีเวิร์ส
คิวฐานครับบาสล็อกสกิลบาส2มือ2ใบครับ
มาถึงก็เอาเลยวะ
ปน
นี่แหละที่ว่าสายปนมือ
เขาเรียกว่าการโจรกรรมมือครับ
นี่ก็มาเอาดีเอาไปเลย
เฮ้ย หาพี่ข้ามเหรอขอลงใบหนึ่งครับ
เอาไปดีเดี๋ยว เออโดนเหมือนกันนั่นแหละ
6,000อุ้ยไม่ครบ อุ้ย เราล็อกบอร์ดเขาไม่ครบไม่เป็นไรเข้าโซครับ skill ตัวเริ่ม
เทคแวนนี่กะ
แวนไงเทคแวนไง
แวนลากได้ต่อ
อ๋อใช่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 
ใช่
เกือบลืมไง
ไม่ดี
โซ
เทคนิคเหรอเทคนิคเหรอ
นี่เทคนิคนี่เทคนิคลับ
นี่ครับนี่แหละครับการโจรกรรมจนหมดบอร์ด
ตัดไหมครับ
เฮ้ย
โซ ชัด เข้าเลยชา
ชาร์จทิกเกอร์ไง
สติกเกอร์
ดูความเคิร์ด
เชื่อเลย
นั่นไงนั่นนั่นไง โอ้ใช้ได้นี่
อืม
ใช้ได้
ใช้ได้ดิ
ก็พอตัวนี่
ใช้ได้เฮ้ยทำไมเราไม่ลงนี่ เออ ยังไง รีดกล่อง รีดกองเลย
รีทิกเอ้ยไม่มี
เอ้ยไปละสองใบ
ดับเบิลคีออสไง
double จะเอาเล่นๆเป็นสตาร์กเลยนี่ เข้าโซครับ3,000
อืม
คีย์กลับ ใบเดียว
ล็อกหลัง
ใบเดียวก็ซ่าได้โอเมก้าล็อกได้ไหม <laughs> โอเค battle ครับ37ครับ Vanguard
พีจี <laughs> อะไร
เช็คเช็คคีย์เนาะ ทางนี้
อ่า
ชิบหายแล้วขอหมื่นครับ2คีย์
ใครก็ขอ15,000
ใช่ จีการ์ด2ใบ
นี่ใบนี้ ทิ้ง จั่วไง นั่นแหละ จีกัดไป ใบ เออเชียทรมานอีกแล้ว3 ใบ อันนี้เข้า จบนะ
จบครับสตาร์กไหมครับสตาร์กไหมครับ
จั่ว
<laughs> circle คุณดู fulfill นะ
เซอร์เคิลมันเต็มว่ะ เหลือก็ไม่อยากพูดเลย มันแค่นี้ใจ แม่งเอ้ย
บนล็อกใบหนึ่ง
อ่ะเทค โอ้แม่งเอ้ย ก่อนจะไปอ่ะเชือดไหม
เชือดครับเชือด จั่ว
แม่งเอ้ย
มือแย่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ โซ
มันไม่ได้แย่มันโคตรแย่เลยเว้ย เล่นอะไรไม่ได้ก็แม่ง เอ้ย เล่นแค่นี้
แวนปล่อยครับ
เอาข้าง
เช็คคีย์ครับออแวน
ห้าแน่17แวนขอ5,000
เว็บไทยเนาะ
เว็บไทย
มือกี่ใบครับพี่
มือ7ใบไง
7ฮิวไป2มือเป็น10เราเป็นโจรกรรมเขาเกลี้ยงเลยไง เข้าครับ ฮิวไม่ได้
เฮ้ยเกินไปเกินไปจบละจบละจบละ ปลดล็อกไม่ได้เชือด
ใช่แล้ว จั่ว มือ10ได้สแตนใบหนึ่ง น่า เรามาเสี่ยงดวงดีกว่าพี่อัลติเมท เรามาเสี่ยงดวงดีกว่า
อิเค
เมื่อกี้ผมเห็นฮิวไป2ใบแล้วเว้ย
เค
ฮิวออกไปแล้วเว้ย สตาร์คบาร์2ครับตี3รอบ
ดูนะครับว่าเขาจะปิดสตาร์ทได้3รอบได้หรือเปล่า
สตาร์คหรือกระตาร์ค
ทูนี่กระตา
โทนี่ รีดกองเลย
ไม่มีล็อก
เอ้ยล็อกไม่ได้เอ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย
ไม่ได้
ว่ะลืม
สตาร์ทเป็นสตาร์ทไม่ติดไม่ได้ครับ
นี่ไง
วนเลย
อันนี้คือปัญหาของสตาร์คอย่างหนึ่งแล้วพี่
ไม่ติดชื่อสตาร์เวเดอร์
มันใช่
ล็อก
ฮาร์ดไม่ติดแวนไม่ติดสตาร์เวทไงจียูนิตอะ
มันเล่นกับโค้ดได้พี่ มาเล่นกับไคซินไม่ work โอเคหมดแล้ว36 ชน
เข้าได้เลย
first attack จั่ว
ตาย
เพื่อ
ไอ้กาดไม่พอกาดไม่พอแม่งโดนล็อกเลยเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
ใครบอกไม่เก่งเนี่ยคนเนี้ยใครบอกไม่เก่งเนี่ยใส่
นิ่งไงพี่ก็นิ่งเลยไง